จากการที่รายการได้นำเสนอสามแกนหลัก นะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความมั่งคั่งความรุ่งเรือง ซึ่งเป็นเป้าหมายของรัฐบาลพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่า จะขับเคลื่อน นะครับจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ทั้งทางบกทางบกนี้มีทั้งระบบราง ถนนมอเตอร์เวย์ แล้วก็รถไฟฟ้าความเร็วสูงทั้งในเมืองนอกเมืองและก็เชื่อมระหว่างประเทศ นะครับ ทางอากาศก็สนามบินใช่ไหมที่จะเชื่อมต่อกัน ทางน้ำก็ท่าเรือแหลมฉบังนี่โครงสร้างพื้นฐานที่เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองครับก็คือ เรื่องของการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง อุตสาหกรรมยานยนต์ ที่หนึ่งของโลกนะครับคำว่าที่หนึ่งหมายความว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งของโลก ในโลกนี้อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับมีการ ทำกันในหลายภูมิภาคของโลก แต่เราในภูมิภาคนี้เราจะต้องเป็นศูนย์กลางยานยนต์อีกแห่งหนึ่งของโลก นะครับที่จะทำให้ ประเทศไทยของเราสามารถที่จะแข่งขัน ทำให้คนมีความเป็นอยู่มีรายได้ที่ดีขึ้นและไม่เป็นการสูญเสียโอกาส ทั้งการจ้างงานในการพัฒนาในการสร้างความความมั่งคั่งให้กับประเทศ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการให้คนตัวเล็ก คนที่ขายของริมทางข้างถนน หาบเร่แผงลอยตึกแถวร้านค้า นะครับหรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ ที่วันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่า ถ้ากำลังเรียนหนังสือจบออกมายังไม่รู้ว่าจะต้องไปทำงานอะไร ในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือจบมาแล้วปีสองปียังไม่ได้ทำงาน อนาคตเขาอยู่ตรงไหน แล้วเขาจะไปต่ออย่างไรอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับคนรุ่นใหม่เหล่านี้ หรือแม้กระทั่งคนรุ่นเก่า คนอายุห้าสิบปี คนอายุหกสิบปีวัยเกษียณไปแล้ว เขาจะมีความหวังอะไรบ้าง จะบอกว่าเกษียณแล้วหกสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วไม่มีความหวังก็ไม่ใช่ วันนี้ความหวังเขาก็ต้องมีว่าเมื่อเขาเกษียณแล้วเขาจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขตามอัตภาพตามสมควร นะครับไม่ใช่ว่าอยู่อย่างไม่มีความหวังคนเราต้องมีความหวัง นะครับ มาเริ่มต้นที่การที่ประเทศไทยจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ครับคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้วางแผนดำเนินการกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับ ที่จะให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตรถ อี วี ในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบ วันนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็คืออีก แปด ปีข้างหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลกครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นไปตามทิศทางที่ประเทศไทย นะครับจะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามเทรนด์ของโลก แล้วก็เป็นการรักษาฐานการผลิตรถยนต์ที่เป็นอุตสาหกรรมของประเทศครับ ปัจจุบันประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการผลิต รถยนต์ทั้งจำหน่ายในประเทศและส่งออกไปขายต่างประเทศแห่งหนึ่งของโลก ตอนนี้อย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า หลายประเทศในภูมิภาคเดียวกันนี้ เราเป็นเพื่อนกันในกลุ่มของอาเซียน แต่ว่าในการทำธุรกิจการค้าเราก็แข่งขันกัน หลายประเทศก็กำลังแย่งชิงที่จะเป็นศูนย์กลาง การผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นมาเลเซีย เวียดนาม และอินโดนีเซีย นะครับต่างก็มีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ อี วี ของอาเซียน นะครับ เรื่องนี้คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ได้พูดถึงการเดินหน้าคุณสุพัฒนพงษ์ในฐานะประธานคณะกรรมการเรื่องของนี่แหละเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าโดยตรงเนี่ย ท่านก็บอกว่ารัฐบาลเดินหน้าในเรื่องของการส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เนื่องจากไทยเคยเป็นศูนย์กลางรถยนต์ที่เปรียบเสมือนดีทรอยต์แห่งเอเชีย แต่วันนี้ต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของเอเชียให้ได้ ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท นอกจากนี้การผลิตรถยนต์ อี วี ยังเป็นส่วนสำคัญที่สนับสนุนนโยบายการเป็นศูนย์กลางทางการเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศไทยที่กำหนดเป้าหมายไว้ในปี สองพันห้าสิบ นะครับ รถ อี วี ท่านสุพัฒนพงศ์บอกว่ารถ อี วี เนี่ยใช้พลังงานน้อยและมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง หนึ่ง บาทต่อลิตร ซึ่งเหมาะสมมากในช่วงที่น้ำมันแพงเชื่อว่าเมื่อราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นในปัจจุบันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจะได้รับความสนใจมากขึ้น น้ำมันแพง คนหันมาใช้รถไฟฟ้าเพราะราคาถูก ว่ากันว่าคนที่เคยใช้น้ำมันต่อเดือนสัก หนึ่งหมื่น บาทพอมาใช้รถไฟฟ้า จะเสียเงินแค่เพียงประมาณ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นเอง ลดลงไปเยอะครับ ลดลงไปเยอะ นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เราจะหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าก็คือ น้ำมันก็แพงพอหันมาใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าก็แพงอีก เดี๋ยวแต่ <coughs> แต่ว่าผมมีข้อสังเกตนะเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ ท่านรองสุพัฒนพงศ์บอกว่าในแปดปีข้างหน้าเนี่ยการผลิตรถไฟฟ้าของไทยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คัน ตามแผนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในประเทศในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจให้กับประเทศครับ ท่านสุพัฒนพงษ์ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับ ก็พูดถึงว่าแล้วจะขับเคลื่อนยังไง ที่ไทยจะเป็นศูนย์กลางเนี่ย ไปสู่การเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าแห่งเอเชียเนี่ย ท่านบอกว่าสาเหตุที่ประเทศไทยจะต้องผลักดันนโยบายนี้เนี่ยเนื่องจากไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์เอเชียมานานแล้วซึ่งการเข้ามาของยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นโอกาสใหม่ของประเทศในการก้าวเข้าไปสู่ศูนย์กลางเอเชียได้อย่างเต็มภาคภูมิ ปี เจ็ดสาม รัฐบาลตั้งเป้าจะมีการผลิตรถไฟฟ้าในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการที่ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยานยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ส่งผลดีเฉพาะแก่ภาพโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นแต่มันยังทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวข้องเช่นแบตเตอรี่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาประกอบยานยนต์ไฟฟ้าสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือสถานีชาร์จเป็นต้น ซึ่งตัวพลังงานที่นำมาใช้ชาร์จรถไฟฟ้าก็ต้องมาจากพลังงานสะอาดเช่นเดียวกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลได้ขับเคลื่อน มาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆและนายกรัฐมนตรีพูดแล้วกำลังจะทำไปข้างหน้าแต่ได้เริ่มต้นได้ทำมาแล้ว ถามว่าได้เริ่มต้นและได้ทำอะไรมาบ้างแล้วครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดูครับว่า ในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากันไปเยอะแล้ว นะครับใช้กันไปเยอะแล้วแล้วเราก็รู้ว่าอนาคตอันใกล้ไม่ไกลเนี้ย นะครับและมันอาจจะมาถึงเร็วกว่าการด้วยซ้ำไปนะไอ้ที่เราบอกว่าอีกสิบปีข้างหน้าอีกแปดปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะย่นย่อมาว่าอาจจะสามปีสี่ปีข้างหน้านี้คนก็ต้องหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นทั้งในประเทศและในโลกนี้ก็เป็นไปได้ เพราะอะไรครับก็เพราะวิกฤตพลังงานนี่แหละมันจะเป็นตัวเร่ง น้ำมันที่แพงเนี่ยรถสันดาปรถใช้น้ำมันเนี่ยรถสันดาปเครื่องสันดาปเนี่ย นะครับราคาน้ำมันยิ่งแพงเท่าไหร่มันก็จะเป็นตัวเร่งที่จะทำให้คนเปลี่ยนจากรถน้ำมันกลายมาเป็นรถไฟฟ้าได้เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นเพราะถึงแม้ไฟฟ้าจะแพงยังไงมันก็ถูกกว่าน้ำมัน นะครับมันก็ถูกกว่าน้ำมันหมายถึงค่าใช้จ่ายสำหรับรถยนต์ยานพาหนะ ถามว่าที่ผ่านมาได้เตรียมการกันมาอย่างไร รัฐบาลได้ใช้มาตรการทางภาษีครับเมื่อเรามีจุดยืนมีความแน่วแน่มีความแน่ชัดว่าเราจะเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ในภูมิภาคนี้ เป็นหนึ่งในเอเชียเนี่ย นะครับเราได้เตรียมการอะไรมาบ้าง หนึ่งมาตรการทางภาษีครับ มาตรการทางภาษี มาตรการทางภาษีเนี่ยเราให้กับคนสองคนหนึ่ง ให้กับผู้ประกอบการ บอกเลยครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ผู้ประกอบการรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตกันเยอะแยะไปหมดทั้งแบตทั้งรถเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ย เรามี เอฟ ที เอ เรามีการค้าเสรีระหว่างกัน รถยนต์ไฟฟ้าของจีนเอามาขายในประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเลยเป็นศูนย์ฮะ นี่คือผลจาก เอฟ ที เอ เสรีทางการค้า พอเอามาขายในประเทศแล้วภาษีที่เคยเก็บรถยนต์ อี วี เก็บอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถูก จีนนำรถเข้ามา ประเทศจีนบริษัทจีนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดไม่รู้กี่ยี่ห้อ นำเข้ามาขายในประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า พอมาตั้งราคาขายภาษีสรรพสามิตที่เคยเก็บกับ สินค้าฟุ่มเฟือยเก็บกับรถยนต์ที่เคยเก็บอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถ อี วี ลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นรถกระบะผลิตในประเทศรถ อี วี กระบะผลิตในประเทศไม่เก็บสักบาทหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าส่งเสริมกันเป็นที่เต็มที่มอเตอร์ไซค์เก็บ อุดหนุน อ่าอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือการช่วยอุดหนุนให้กับผู้ประกอบการ นะครับที่มาลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทาง รัฐบาลไทยกับประเทศไทยว่า วันนี้เขาจะนำรถ อี วี ทั้งคันมาขายในประเทศไทย แล้วจะได้รับการลดหย่อนภาษีนำเข้าจากจีนมาเป็นศูนย์แล้วมาขายในประเทศเราลดภาษีให้กับผู้ซื้ออีก เป็นการช่วยทำตลาดให้ ให้เขาเอารถ อี วี เข้ามาขาย นะครับเสร็จแล้วไม่ใช่ให้เขามาขายอย่างเดียว มีข้อแม้ต่อไปว่าปีนี้เอามาขายปีหน้าต้องมาผลิตนะ ปีนี้เอามาขายปีหน้าต้องมาผลิตปีนี้ขายไปคันหนึ่งปีหน้าต้องผลิตคันหนึ่งนะปีหก หกห้าขายหนึ่งคันปีหน้าผลิตหนึ่งคันในประเทศไทย ถ้าพอมาถึงปีหกหกแล้วบอกว่าผลิตไม่ทันนะ นะครับยังไม่พร้อมอ่ะขอไปปีหกแปดได้ไหมอ่ะได้ปีหกแปดคุณผลิตคันครึ่ง ขายหนึ่งคันปีนี้ปีหกแปดต้องผลิตคันครึ่ง ช่วยเหลือรัฐบาลออกมาตรการทางภาษีออกนโยบายส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ให้รถยนต์ไฟฟ้านำมาขายในประเทศ นะครับในราคาที่ถูก เพื่ออะไรครับเพื่อจูงใจให้คนไทยเปลี่ยนจากรถน้ำมันกลายมาเป็นรถไฟฟ้าเพื่ออะไรครับ ไอ้คาร์บอนนะที่เราพูดกันเมื่อสักสักครู่นี้นะครับ สิ่งแวดล้อมที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เป็นการประหยัดพลังงานในนาทีนี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่อุดหนุนผู้ประกอบการ นะครับให้นำเข้ามาขายแล้วก็สร้างโรงงานในประเทศไทยในที่สุดพอเขาเอามาขายแล้วเขาขายได้ ไหนเลยจะนำเข้ามาทั้งคันก็มาผลิตเสียที่นี่เลยอ่ะ ก็ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์อยู่แล้ว แต่มันเป็นน้ำมันแค่เปลี่ยนจากรถน้ำมันสันดาปมาเป็นยานยนต์ไฟฟ้า ก็มาผลิตที่นี่ แล้วตลาดที่ประเทศไทยก็เป็นตลาดที่ใช้รถกันเยอะ นี่ไปถามงานที่มอเตอร์โชว์ที่เขาว่าที่เขาเพิ่งจัดไปเนี่ยเมื่อ ประมาณต้นปีที่ผ่านมา มอเตอร์โชว์เนี่ยขายรถ อี วี กัน นะครับบางรุ่นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คันนะสามวันหมดสองวันหมด ขายกันทั้งงานเนี่ยหมื่นสองพันคันเนี่ยรถ อี วี นะเขาบอกว่ามากกว่าญี่ปุ่นขายทั้งปีทั้งประเทศนะ เออของเราคนไทยพอเห็นเข้ามาปั๊บเนี่ยชอบชอบก็จอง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  นะครับใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีไปดูงานมอเตอร์โชว์เนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรถแพงๆเนี่ยจอดหายจอดหาย นะครับใบจองเพียบ นะครับอันนี้ก็กระตุ้นให้ กระตุ้นให้คนในประเทศซื้อรถเพราะงั้นเวลาเขาเขาเอามาขายเขาก็ขายได้ พอขายได้เขาก็จูงใจให้เขาผลิตในประเทศแล้วก็ตลาดก็คือในประเทศ แล้วก็กลายเป็นตลาดต่างประเทศต่อไปและพอรถยนต์มาผลิตชิ้นส่วนรถ อี วี มันก็ต้องมาใช่ไหมมันก็ต้องมามันก็ต้องทำมันก็ต้องสร้างในประเทศมีการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์กันอยู่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนจากรถน้ำมันกลายมาเป็นรถไฟฟ้าชิ้นส่วนรถไฟฟ้า ซึ่งว่ากันว่าชิ้นส่วนรถรถน้ำมันหนึ่งคันเนี่ยนะ รถทั้งคันเนี่ยที่เป็นรถน้ำมันเนี่ยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ยี่ห้ออะไรก็ตามมีประมาณ สามหมื่น ชิ้นนะที่เป็นชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนขนาดใหญ่เนี่ยฝากระโปรงฝาหลังถังน้ำมันอะไรต่างๆเหล่านี้เล็กๆน้อยๆน็อตตัวจิ๋วตัวเล็กเนี่ย ก็มีประมาณ สามหมื่น ตัว สามหมื่น ชิ้นแต่พอมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเหลือแค่ สามพัน ชิ้นนะ จาก สามหมื่น เหลือ สามพัน นะ นะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนที่หายไปส่วนที่ไม่จำเป็นจะต้องมีในรถรถไฟฟ้าอย่างเช่นเกียร์ไม่ต้องมีหม้อน้ำไม่ต้องมีท่อไอเสียไม่ต้องมีอย่างนี้เป็นต้นให้เห็นเป็นตัวอย่าง ค่าบำรุงรักษาก็ น้อยมาก ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องใส่น้ำมันเกียร์เห็นไหม มันมันประหยัดลงไปเยอะ นะครับชิ้นส่วนมันก็ต้องหายไป ทีนี้ไอ้ชิ้นส่วนที่หายไปก็แน่นอนถ้าว่าถ้ายังผลิตเหมือนเดิมเนี่ยไม่ปรับตัวยังผลิตรถน้ำมันอยู่เนี่ยอันนี้ลำบากอยู่ยาก ก็ต้องกลับมาผลิตอะไรก็มาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้า นะครับมาผลิตตัวนี้ตัวใหม่แทนเป็นตลาดใหม่นะครับมันก็จะทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นตามมานะครับนี่คือสิ่งที่ที่เราเห็นว่ารัฐบาลใช้มาตรการทางภาษีช่วยให้ประชาชนเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า ช่วยผู้ประกอบการต่างประเทศนะครับให้เข้ามาผลิตตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย นี่คือเราทำมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะมิถุนายนที่ผ่านมาประกาศเก้ามิถุนายนที่นี่วันนี้เดินหน้าทำแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องที่รัฐบาลเดินหน้าทำมาแล้วแต่อาจจะยังไม่พูดพอพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดปั๊บมันกลายเป็นเรื่องเขากำลังทำอะไรไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเรื่องที่ท่านทำแต่ว่าพูดดังๆให้คนได้ยินว่านี่เรากำลังจะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์เป็นศูนย์กลางในภูมิภาคนี้อย่างน้อยก็ในอาเซียนหรือจะเป็นหนึ่งในเอเชียทำแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วความพร้อมล่ะพร้อมไหมเราบอกให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยในปี สองพันสามสิบ เนี่ยให้มีสัก เจ็ดแปด แสนคันเนี่ยเราพร้อมไหมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีไฟพร้อมที่จะมาจ่ายให้ไหมไม่ใช่เปลี่ยนจากน้ำมันมาเติมไฟมาใช้ไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าก็ไม่พอวันนี้ไม่มีปัญหาเลยกฟผ.ผู้จัดหาไฟพร้อมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับจัดหาไฟทั้งในทั้งต่างประเทศมีเพียงพอกับปริมาณความต้องการนี่ว่ากันว่าอยู่ๆวันพรุ่งนี้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาสักล้านคันไฟฟ้าที่เรามีอยู่ในขณะนี้ซึ่งเหลือมากกว่าความต้องการใช้ในประเทศอยู่ในขณะนี้เพียงพอที่จะใช้นะครับสถานีชาร์จมีไหมวันนี้แม้อาจจะยังมีไม่มาก สองสาม พันแห่งแต่วันนี้คนที่ใช้รถไฟฟ้าเขาชาร์จไฟที่บ้านชาร์จไฟที่บ้านนะครับถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้ไฟพอไหมพอแล้วถ้าไม่พอล่ะไฟหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่เฟสทำไงถ้ามันไม่พอการไฟฟ้านครหลวงเขาพร้อมที่จะบริการนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะศักยภาพความพร้อมพร้อมครับนะครับไฟพร้อมเหลือแต่ว่าเขาจะมาผลิตในประเทศไทยไหมถ้าคนไทยใช้ถ้าคนไทยใช้มากๆเขาก็ต้องเอารถมาขายพอเขาขายได้แรงจูงใจที่รัฐบาลไทยให้เขาก็คือว่าส่งเสริมการลงทุนให้กับเขาเขาก็ต้องมาตั้งฐานการผลิต เอ็ม จี นี่ก็มาแล้วแน่นอนอ่า เอ็ม จี เนี่ยทำลงนามกันเรียบร้อยแล้วยี่ห้ออื่นมาไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นแนวคิดเป็นนโยบายและได้ลงมือทำมาแล้วแล้วเริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมอยู่ที่ว่าเมื่อเดินต่อไปเดินต่อไปเนี่ยเราจะสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าได้จริงได้เป็นที่หนึ่งนะครับมากกว่าประเทศอื่นๆที่กำลังแย่งชิงอุตสาหกรรมนี้ไปหรือไม่ อยู่ที่คนไทยล่ะครับรัฐบาลก็หนุนเต็มที่เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังเป็นทิศทางของโลกเป็นแนวโน้มของโลก